คนคะวันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับผักจีนนะคะชื่อจีนเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาปลูกที่เมืองไทยกันแล้วนะคะนั่นก็คือผักจิงจูฉ่ายนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะเป็นหน้าตาอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะก่อนเข้าไปชมค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็ไปชมผักจิงจูฉ่ายที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะบอกเลยว่าตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆไปดูกันได้เลยค่ะ let's go นี่เลยนะคะทุกคนต้นจิงจูฉ่ายนะคะกำลังออกดอกสวยมากเลยนะคะทุกคนดูนี่เลยนะคะดอกของเขาโอ้โหนี่ต้นแบบสูงมากเลยนะคะสูงท่วมหัวเลยค่ะสูงประมาณเกือบสองเมตรนะคะทุกคนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะคะดูจากความอลังการของเขานะคะช่วงนี้ฤดูนี้คือบอกเลยว่าฝนตกดีงามนะคะต้นนี้เขาก็เลยสูงชะลูดมากเลยนะคะทุกคนโอ้โหเห็นไหมก็ต้นฟ้าทลายโจรก็แอบมาแซมๆด้วยนะคะนี่มาดูเลยค่ะสวยงามนะคะนี่คือดอกของเขาค่ะจิงจูฉ่ายหรือไวท์ม็อกวอร์ดเป็นสมุนไพรจีนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่มณฑลกุ้ยโจวค่ะมีลักษณะคล้ายกับขึ้นช่ายฝรั่งนะคะแต่มีขนาดเล็กค่ะใบสีเข้มนะคะมีกลิ่นหอมคล้ายกับตั้งโอนะคะโดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบการทานเกาเหลาเลือดหมูค่ะก็จะคุ้นเคยกับสมุนไพรนี้มากเลยนะคะเพราะมีสรรพคุณช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีเลยค่ะวันนี้ก็เลยจะขอนำเสนอสรรพคุณของจิงจูฉ่ายกันไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆมาฟังกันนะคะว่าถูกอกถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหารค่ะจิงจูฉ่ายนะคะเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะอีกทั้งยังมีส่วนกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารได้นะคะดังนั้นค่ะใครที่รู้สึกแน่นท้องจุกเสียดนะคะแนะนำให้นำเอาจิงจูฉ่ายมาต้มเป็นชาดื่มง่ายๆและช่วยรักษาอาการดังกล่าวได้ค่ะช่วยบำรุงปอดและฟอกเลือดนะคะจิงจูฉ่ายเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะดังนั้นจึงมีความสามารถในการบำรุงปอดได้อย่างดีนะคะฟอกเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันและช่วยปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรงทำให้ไม่ป่วยได้ง่ายค่ะ ช่วยดับพิษและแก้การอักเสบ จิงจูฉ่ายมีสารต้านอนุมูลอิสระ สารฟลาโวนอยด์และเบต้าแคโรทีน และยังมีไรโบฟลาวินและวิตามินซีค่ะ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้นะคะ ล้วนมีส่วนช่วยแก้การอักเสบ ดับพิษ รักษาการผื่นคัน และแก้ผิวหนังที่เป็นฝีตุ่มได้อีกด้วยค่ะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ถึงแม้ว่าการวิจัยเกี่ยวกับการใช้จิงจูฉ่ายรักษามะเร็งยังอยู่ในห้องทดลองนะคะ แต่ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นค่ะ ได้ค้นพบว่าสารที่อยู่ในจิงจูฉ่ายนะคะ มีความสามารถป้องกันและช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะก็ไม่แนะนำให้หันมาทานสมุนไพรชนิดนี้เพื่อหวังรักษามะเร็งนะคะ แต่ควรปรึกษาและรับการรักษาที่ถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะ ปรับสมดุลความดันโลหิตค่ะ ในส่วนของลำต้นและใบของจิงจูฉ่ายนะคะ จะมีน้ำมันหอมระเหยที่ประกอบไปด้วยสารไลโมนีน และสารไกลโคไซด์ซึ่งมีชื่อว่าอะปีอินนะคะ ซึ่งสารสำคัญเหล่านี้ค่ะ ล้วนมีสรรพคุณในการช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีค่ะ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เนื่องจากจิงจูฉ่ายมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการฟอกเลือดนะคะ จึงมีผลต่อการช่วยรักษาอาการประจำเดือนมาไม่ปกติของสาวๆนั่นเองค่ะ กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ จิงจูฉ่ายค่ะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้ค่ะ มีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี และยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้อีกด้วยค่ะ รักษาโรคมาลาเรียอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สารสำคัญที่มีชื่อว่าอาร์ทิมิซินิน ที่อยู่ในจิงจูฉ่ายนั้นนะคะ มีสรรพคุณในการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาไข้มาลาเรียได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการทานอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรจีนอย่างจิงจูฉ่าย ไม่ว่าจะเป็นเมนูแกงส้ม แกงจืด ไข่เจียว หรือเกาเหลาเลือดหมูนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าร่างกายจะได้รับสรรพคุณที่หลากหลายอย่างน่าเหลือเชื่อนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่มีปัญหาเรื่องของประจำเดือนที่มาไม่เป็นปกตินะคะ ลองหาจิงจูฉ่ายมาทานกันดูนะคะ เชื่อว่าสมุนไพรจีนนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ เมื่อได้รู้สรรพคุณของจิงจูฉ่ายแล้วก็ต้องร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะเพื่อนๆ สมุนไพรชนิดนี้ปลูกง่ายโตเร็ว แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยค่ะ แถมยังให้สรรพคุณทางยาได้มากแบบนี้ เพื่อนๆจะไม่หามาปลูกกันบ้างเหรอคะ บอกเลยค่ะว่าปลูกไว้ไม่เสียหายนะคะ ปลูกไว้แล้วได้ประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียวค่ะ เมนูวันนี้นะคะ มนก็ทำต้มจืดใส่ใบจิงจูฉ่ายค่ะเพื่อนๆ หอมอร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายกันไปนะคะทานไปก็มีความสุขกายสุขใจจริงๆค่ะ อิ่มท้องและให้ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ต้องพิธีรีตองเยอะค่ะ แต่ใส่ใจใส่วัตถุดิบที่มีคุณภาพ แล้วก็เราจะได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วก็สุขภาพดีตามไปด้วยนะคะ และนี่ก็คือความรู้ด้านสมุนไพรจากช่อง Thai Herb at Home ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ยินดีตอบคอมเมนต์ของทุกท่านเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า จะสรรหาสมุนไพรมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ